ครับสวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับคันนี้เป็น Scoopy i นะครับ ตัวใหม่นะครับ มาใส่กับพ่วงเรานะครับพ่วงเราก็เป็นทรง Scoopy i อยู่แล้วนะครับทรงนี้นะครับที่เราทำขึ้นมานะครับ เป็นรุ่นใหม่ถอดง่ายนะครับ มีกันสะบัดนะครับขับสบายๆเลยนะครับขับง่ายมากนะครับคอไม่สั่นนะครับแล้วก็ จะเป็นทรง โครงเหล็กจะเป็นกลมนะครับสามารถถอดง่ายนะครับรุ่นใหม่ จะเป็นสลักนะครับสามารถถอดง่ายเราจะมีชุดกุญแจแถมให้นะครับ รถลูกค้าก็ไม่เสียหายนะครับจะถอดได้ง่ายๆเลยนะฮะ คันนี้ก็เป็น ตะแกรงดำนะครับอะไหล่แต่งจะเป็นดำๆนะครับตัดดำเลยนะฮะสวยเหมือนกับรถนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย นะครับ จุดถอดเราก็จะมีสามจุดนะครับจุดนี้แล้วก็จุดด้านล่างสองจุดนะครับเป็นสลักนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับขาลงได้เวลาขับนะครับ ขาลงเพื่อที่จะยันถอยหลังนะเวลาเราจอดเนี่ยเราเราจะถอยหลังเราก็ใช้ขาเราลงพื้นแล้วก็ดันถอยหลังได้นะครับรุ่นใหม่ถอดง่ายนะครับ โอเคครับผมภายในก็ สามารถเปิด หลังได้นะครับใส่ของได้นะฮะบิงเบลนะครับพื้นปุ่มนะครับมีรูระบายน้ำนะครับ มีผ้าคลุมนะครับเนี่ยเราถอดออกนะครับ มีไฟเลี้ยวมีไฟท้ายไฟเบรกนะครับครบเลยนะฮะอย่างสวยงามนะครับ Scoopy i เข้ากันเลยนะครับ โอเคถ้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับผมสุนามิศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด หกช่างตั้ม ครับผมสวัสดีครับ